สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่ หนึ่งถึงห้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์และการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ ทั้งข้างหลังและข้างหน้า และทรงวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ พระคัมภีร์ใน ห้าข้อนี้นะคะเป็นบทเพลงสดุดีของดาวิดนะคะ ดาวิดได้พูดถึง และเป็นคำอธิษฐานของดาวิด ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ตรวจสอบชีวิต และก็ทรงรู้จัก ชีวิตของท่านเป็นอย่างดีนะคะ ไม่เพียงแค่พระองค์รู้จัก กษัตริย์ดาวิดเท่านั้นนะคะ พระองค์ทรงรู้จักพวกเราเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันนะคะ พระองค์ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเลยนะคะ พระองค์ทรง ดูแลเราด้วยไม่เพียงแค่ใส่ใจและไม่เพียงแค่เฝ้ามองเรานะคะ เมื่อเราจะ ลุกจะนั่ง พระองค์ก็ทรงรู้ พระองค์ทรงทราบว่า ในแต่ละวันเราเดินกี่ก้าวเราจะไปที่ไหนเราคิดจะทำอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ เส้นผมของเรานะคะ พระเจ้าก็ทรงนับไว้ทุกเส้นนะคะ อันนี้คือความละเอียดหรือความใส่ใจที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะคะ ไม่เพียงแค่นั้น ในด้านของความ สำคัญเลยก็คือในด้านของความคิดวิธีคิดนะคะ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล ก็คือพระเจ้าทรงเข้าใจในความคิดวิธีคิดของเราด้วยเหมือนกันนะคะ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ ทรงอยู่ ทุกหนแห่งนะคะ และพระเจ้าทรงอยู่กับเราด้วย ใน แต่ละวันในวิถีชีวิตของเราพระเจ้าก็ทรงอยู่และก็ทรงนำอยู่นะคะ และพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ค้นวิธีของข้าพระองค์และการพักผ่อนการนอนของข้าพระองค์ ที่สำคัญเลยก็คือพระเจ้าคุ้นเคยกับ ทางทั้งหมดของเราด้วยเหมือนกันนะคะ พระเจ้าทรงรู้ว่าที่ผ่านมาอดีตของเราเป็นยังไง และปัจจุบันนี้เราคิดวางแผนจะทำสิ่งใด และอนาคตชีวิตของเราจะเป็นยังไง พระเจ้าทรงรู้ และพระเจ้าทรงเป็นผู้รู้ทุกสิ่งนะคะ ก็มีคำที่พระคัมภีร์เดิม อ่า ขอโทษ พระคัมภีร์พระพันธสัญญา หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ก็จะพูดถึงว่าพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูก็คือเป็นพระเจ้าที่ทรงรู้ทุกสิ่งนะคะ รู้อนาคตของเราว่าจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่คือพระเจ้าของเราที่คอยดูแลปกป้องเรานะคะ พระเจ้ารู้นะคะว่าก่อนที่ลิ้นของเราจะพูด พระองค์ก็ทรงรู้หมดแล้วนะคะ ว่าเราจะพูดอะไรออกมานะคะ ถ้าพูดถึงการพูดนะคะ เราแต่ละวันเราก็ต้องใช้พูดใช้คำพูดของเรานะคะ เราสังเกตตัวเราเองว่าเราพูดในด้านที่เสริมสร้างหรือว่าในด้านแง่ลบที่ทำให้คนฟังเสียใจหรือเรามักจะพูดในแง่ที่แบบเราไม่ควรที่จะพูดออกมานะคะ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาเราที่เรามีสติปัญญาที่จะใช้คำพูดของเราในด้านของเสริมสร้างนะคะ เมื่อเราพูดออกมาแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ฟังนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำในตรงนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น เวลาเราเจอผู้คนนะคะ ผู้คนภายนอกเขาอาจจะยิ้มให้เราแต่ภายในจิตใจเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ แต่พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งนะคะ ว่าเราคิดจะทำสิ่งใด พระเจ้าก็เป็นผู้ที่ทรงนำและทรงอยู่ด้วยอยู่นะคะ ขอพระเจ้าที่ช่วยเราที่เราเองก็จะคิดถึงความใส่ใจของพระเจ้าในห้าข้อนี้นะคะ เพื่อที่เราจะไม่ทำผิดต่อพระเจ้า เพื่อที่เราจะตระหนักรู้เสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราเสมอนะคะ การที่เราอยู่ในพระเจ้าก็เรามีชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ เพราะพระหัตถ์ของพระเจ้าเนี่ยวางบนข้าพระองค์นะคะ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่อ่านแล้วข้อที่ห้าก็รู้สึกปลอดภัยมากเลย พระเจ้าเป็นผู้ที่ปกป้องและช่วยเรานะคะ เป็นผู้ที่นำในชีวิตของเราอยู่นะคะ เปรียบให้เห็นภาพเวลาฝนตกนะคะ เราก็จะกางร่มใช่ไหมคะ ร่มนั้นเหมือนอ่าเปรียบภาพให้เห็นเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าก็คือมือของพระเจ้าที่คอยปกป้องเราอยู่ ถ้าเราอยู่ในพระเจ้าเราอยู่ใต้ร่มนี้เนี่ย แม้ฝนจะตกหรืออ่าเป็นที่กำบังให้กับเราได้ การฝนหรือการ แสงแดดนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ให้เราเห็นง่ายๆ เพื่อที่เราจะสามารถมองเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ อยู่ เหนือชีวิตของเรา เป็นผู้ที่ทรง วางพระหัตถ์ของพระองค์บนชีวิตของเรานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา อยากทำตามใจตัวเองเราก็ออกจากร่มนี้ไปนะคะ แม้เราออกไปพระเจ้ายังคงดูแลเราและ ช่วยเราอยู่ไหม ช่วยเราอยู่ค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ในใต้ร่มนี้ก็จะปลอดภัยกว่าเราอยู่ นอกร่มครั้งนี้นะคะ นี่คือเป็นภาพที่ให้เราเห็นพระหัตถ์ของพระ พระหัตถ์ของพระเจ้าเนี่ยวาง บนข้าพระองค์นะคะ เมื่อเราอยู่ ใต้พระหัตถ์ ก็คืออยู่ใต้มือของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่ปลอดภัยกว่าอยู่ นอกมือของพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราทั้งห้าข้อนี้เราสามารถ อธิษฐาน แบบนี้ได้นะคะกับพระเจ้า เพื่อที่เราจะตระหนักเสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเรา และเพื่อที่เรา ปกป้องชีวิตของเราเพื่อที่จะไม่ทำบาปต่อพระเจ้านะคะ เราตระหนักเสมอว่าพระเจ้ารู้จักเรา พระเจ้าเข้าใจ ในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราพูด และพระหัตถ์ของพระเจ้าปกป้องดูแลเราอยู่นะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา ในตลอดทั้งวันนี้นะคะ ที่เรา คิดถึง และตระหนักการทรงอยู่ด้วยของพระองค์เสมอในชีวิตของเรา อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ที่หนุนใจให้เราทั้งหลายได้คิดถึงการทรงอยู่ด้วย แล้วก็การที่พระเจ้าทรงเป็น ผู้รู้ทุกอย่าง เป็นพระเจ้าที่ทรงสัพพัญญู ขอพระเจ้าที่จะนำช่วยเรา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดในชีวิตประจำวันของเรา พระองค์เป็นผู้ที่ทรงนำและปกป้องดูแลเราอยู่ พระหัตถ์ของพระองค์วางบนเหนือชีวิตของเรา เมื่อเราอยู่ใต้พระหัตถ์ของพระเจ้า เราก็จะมีชีวิตที่ปลอดภัย พระเจ้าจะมีวิธีการดูแลและปกป้องชีวิตของเรา ขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราจะมีกำลังที่มาจากพระองค์ในการที่จะเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้า ขอ พระเจ้าทรงนำเราในเรื่องนี้จริงๆ เพื่อที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราให้ผู้คนมากมายได้เห็นและได้มาถึง ความรอดและได้มาถึงพระเจ้า อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน